สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย คิดถึงครูส้มกันหรือเปล่าคะ ครูส้มคิดถึงเด็กๆมากเลยนะคะ วันนี้เรามาเรียนบทที่ 11 กันต่อนะคะ บทที่ 11 การวัดความยาว เราจะไปเริ่มเรียนในหัวข้อ 11.1 การเปรียบเทียบความยาวของสิ่งต่างๆ เมื่อนักเรียนเรียนจบในบทนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบความยาวระหว่างสิ่งของโดยใช้คำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า เท่ากัน ยาวที่สุด สั้นที่สุด สูงที่สุด เตี้ยที่สุด อีกทั้งยังสามารถวัดและเปรียบเทียบความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตร เมตรได้ค่ะ เรามาเริ่มเปรียบเทียบความยาวของสิ่งของต่อไปนี้นะคะ ก็คือ ดินสอแท่งสีเขียว และดินสอแท่งสีแดง ถ้าวางแบบนี้จะหาคำตอบไม่ได้นะคะนักเรียน เราจะต้องวางปลายข้างใดข้างหนึ่งของสิ่งของให้เสมอกัน ดังนี้นะคะ ทีนี้ให้เรามาสังเกตปลายอีกข้างหนึ่ง นักเรียนเห็นหรือยังคะ ว่าดินสอแท่งสีอะไรยาวกว่ากัน นักเรียนดูปลายอีกข้างหนึ่งของดินสอใช่ไหมคะ ก็จะได้คำตอบก็คือ ดินสอสีเขียว ยาวกว่าดินสอสีชมพู หรือดินสอสีชมพู สั้นกว่าดินสอสีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบความสูง ของเด็กชายต้นกล้า และเด็กหญิงออมสินกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเด็กชายต้นกล้า เตี้ยกว่าเด็กหญิงออมสินใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ ออมสินสูงกว่าต้นกล้า หรือต้นกล้าเตี้ยกว่าออมสิน สังเกตนะคะ ทั้งสองคนยืนอยู่ในพื้นระดับเดียวกัน ต่อไปค่ะ เปรียบเทียบความยาวและความสูงโดยตรง ของเข็มขัดสีเขียว เข็มขัดสีแดง และเข็มขัดสีฟ้า นักเรียนลองเปรียบเทียบความแตกต่างกันนะคะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนครูส้มไหมนะ เข็มขัดสีแดง ยาวที่สุด เข็มขัดสีเขียวอยู่ในลำดับที่2และเข็มขัดที่สั้นที่สุดก็คือเข็มขัดสีฟ้า ต่อมานะคะ เรามาเปรียบเทียบความยาวและความสูงโดยตรงของสิ่งของก็คือขวดน้ำ แจกัน แล้วก็แก้วน้ำค่ะ จะเห็นได้ว่าขวดน้ำสูงที่สุดใช่ไหมคะ ได้คำตอบแล้วค่ะ ขวดน้ำสูงที่สุด แจกันมีความสูงอยู่ในลำดับที่2และแก้วน้ำเตี้ยที่สุด นั่นเองนะคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาฝึกเติมคำตอบกันนะคะ จากภาพนะคะมีนักเรียนทั้งหมด4คน คนที่1ต้นกล้า คนที่2แก้วตา คนที่3ขุน และคนที่4ใบบัว คำถามในข้อที่1ใครสูงที่สุด ใครเอ่ย ใครนะ ใครสูงที่สุดเอ่ย นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คนที่สูงที่สุดก็คือขุนนั่นเอง เติมคำว่าขุนนะคะ ลงไปตรงช่องสูงที่สุด ข้อต่อไปค่ะ เตี้ยที่สุด ใครเตี้ยที่สุดคะ เด็กๆ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ใช่แล้วค่ะ แก้วตานั่นเอง ค่ะ เราก็เติมคำตอบแก้วตาเตี้ยที่สุดลงไปเลยนะคะ คำถามสุดท้ายก็คือ ใครและใครสูงเท่ากัน นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าต้นกล้าและใบบัวสูงเท่ากัน ดังนั้นนักเรียนเติมคำตอบลงไปเลยค่ะ ต้นกล้าและใบบัวสูงเท่ากัน เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ ให้นักเรียนเติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด โดยการเปรียบเทียบแถบสีต่างๆ ดังนี้ค่ะ มีทั้งหมด 4 แถบนะคะ เรามาดูที่คำถามแรกนะคะ แถบสีฟ้า แถบสีเขียว เป็นอย่างไรคะ ให้นักเรียนไปดูที่แถบสีฟ้ากับแถบสีเขียว อยู่ตรงไหนนะ ใช่แล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าแถบสีฟ้ายาวกว่าแถบสีเขียว ข้อต่อไป แถบสีเหลืองและแถบสีชมพูล่ะ เป็นอย่างไรกันคะ จะเห็นได้ว่าแถบสีเหลืองสั้นกว่าแถบสีชมพู เราไปกันต่อเลยนะคะ ข้อต่อไปแถบสีฟ้ากับแถบสีเหลือง แถบสีฟ้ากับแถบสีเหลืองเราจะเติมคำตอบว่าอะไรดีคะเด็กๆ เราจะพบว่าแถบสีฟ้ากับแถบสีเหลืองมีความยาวที่เท่ากันนะคะ นักเรียนก็เติมคำว่ายาวเท่ากันลงไปเลย ต่อไปค่ะ แถบสีชมพู ทำไมนะแถบสีชมพู ใช่แล้ว แถบสีชมพู ยาวที่สุดนั่นเองค่ะ นักเรียนก็เติมคำว่ายาวที่สุดลงไปเลย คำถามสุดท้าย แถบสีเขียว เป็นอย่างไรคะเด็กๆ แถบสีเขียว ใช่แล้วค่ะ สั้นที่สุด นักเรียนเติมคำว่าสั้นที่สุดลงไปเลยค่ะ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ในวันนี้ การเปรียบเทียบความยาวและความสูงของสิ่งต่างๆโดยตรง จะต้องวางปลายข้างหนึ่งเสมอกัน แล้วเปรียบเทียบปลายอีกข้างหนึ่ง ถึงจะได้คำตอบนะคะเด็กๆ เด็กๆเรียนรู้จบแล้วนะคะ ทำการบ้านหน้าที่ 71 เขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปสิ่งของที่ยาวกว่าหรือสูงกว่า หน้า 72 เขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปที่มีความยาวเท่ากันหรือสูงเท่ากันค่ะ แล้วเติมคำตอบนะคะ ส่วนในหน้าที่ 73 เติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด แล้วเติมคำว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า สูงเท่ากัน สูงที่สุด หรือเตี้ยที่สุด เด็กๆทุกคนสู้ๆและตั้งใจนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ